สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ การขับรถเวลากลางคืนครับ ระบบไฟส่องสว่างเป็นสิ่งที่สำคัญครับ ทั้งไฟหน้าและไฟท้าย ไฟท้ายสำคัญมากครับ หากถ้ามันขาดหรือติดบกพร่องขึ้นมาเนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ วันนี้ผมขับรถตามรถคันหนึ่งครับ เขาเหยียบเบรกเปิดไฟเลี้ยวอีท่าไหนไม่รู้ครับ ติดสลับไปสลับมาครับ ไอ้ผมก็ฮาสิครับ วันก่อนเพื่อนก็โทรมาอีก รถแกก็เป็นเหมือนกันนะ ผมไม่เชื่อหรอกครับ เพราะระดับผมแล้วเนี่ย มันปกติอยู่แล้ว นี่แหละครับ ลองเปิดไฟหรี่ไว้ ปกติครับ เดี๋ยวไปลองดูครับ ว่ารถผมเนี่ย เป็นเหมือนที่เพื่อนพูดหรือเปล่า จะฮาไหม ตามมาดูครับ
Does this happen to me? Why does every moment have to be
เป็นยังไงบ้างครับ ฮาไหมครับ
To believe that
เดี๋ยวเราหยุด ความฮาไว้ก่อน มาว่าถึงสาเหตุความฮาตรงนี้กัน ไอสาเหตุที่รถไฟมันติดแบบนี้นะครับ ติดแบบพิสดารแบบนี้ ไม่ยากเลยครับ ผมถามผู้รู้มาแล้ว เขาบอกว่า สิ่งหนึ่งก็คือ กราวไม่แน่น ไอ้กราวเนี่ยเอาพูดง่ายๆนะครับ กราวคือขั้วลบ กราวคือ body รถหรือตัวถังรถนั่นเอง การที่ไฟเป็นแบบนี้เป็นเพราะว่า ขั้วลบหรือกราวของท่านไม่แน่น หรือสกปรก วิธีในการตรวจสอบ เปิดไฟมาครับ แล้วดูว่า กราวของไฟท่านมันลงตำแหน่งไหน หลวมไหมสกปรกหรือไม่ ถ้าเราดูแล้วหลวมเราขันให้แน่นครับ แต่ถ้าหากว่า ดูที่ขั้วดูที่กราวแล้วมีขี้เกลือครับ ถอดออกมาขัดทำความสะอาด ป้ายจระบีซะหน่อย ขันเข้าไปแล้วกวดน็อตให้แน่น แค่นี้เองครับ รถท่านก็จะติดไฟแบบ ไม่ตลกไม่มีใครมาขำท่านได้ แล้วก็ปลอดภัยด้วย แต่มีทริคอย่างนี้นะครับ สำหรับรถที่ มีการแยกหลอดไฟ มันอาจจะไม่ชัดเจนมากในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง แต่รถบางยี่ห้อบางรุ่น ไฟต่ำหรือไฟหรี่กับไฟเบรกเนี่ยใช้หลอดเดียวกันแต่เป็น2ไส้ ซึ่งแบบนี้แหละครับ เวลาที่เกิดความผิดพลาดขึ้นมากราวไม่แน่น ท่านเหยียบเบรกไปปั๊บ แทนที่มันจะติดพิสดารบางครั้งข้างที่มีปัญหามันดับไปเลยครับ อย่างนี้อันตรายเกิดขึ้นได้ครับ ดังนั้นแล้วสิ่งที่ผมมาเตือนวันนี้ และผมต้องทำกับรถผมเองด้วย รถผมเป็นเบนซ์นะครับ มันแยกเป็น2หลอด เดี๋ยวผมจะขันกราวให้แน่น และผมก็จะทำความสะอาดของผมให้เรียบร้อยครับ และคราวนี้หาผมไม่ได้แล้วนะครับ แล้วท่านก็จะปลอดภัยด้วย เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำจัดการในตรงนี้ก่อนนะครับ และคราวหน้ากลับมาพบกันใหม่ครับ